ให้แม่ฟังก่อน
อ่ะโอเค
อืม
หมดนะ อืมอืมอืม
ไปฟังเลย
ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว
จ้า
อยู่อยู่ร้านไหนคะ
อยู่ร้านไม่กุ๊กเพื่อนแม่
ชา
ไม่เป่า
ไม่เป่า โดดีดงและดีโด
พอใจ
นี่ก็มีนะ
เดี๋ยวเสียบก่อนนะคะ
จะดูนี่น้อยกัน
โดดงและดีโดดีดงเรามาเต้นมาตรงอารมณ์โตลงโตเล่งโดดีดง
กินไหม
กิน
PORJAI PAILIN FAMILY
ติดตามชมช่องของเราด้วยนะคะ
เอ๊ะ ช่องของเรา
ขอบคุณค่ะ
เห็นชัดไหม เห็นสองคนไหม อืม มาแล้ว
ของข่อย
ห้องข่อย
ของใครตัวไหนจ๊ะ
เอ
ขอบคุณค่ะเด้อ
คุณค่ะ
อันนี้เอาอะไรจ๊ะ
เอาซ่อมทั้งสอง เอาซ่อมหมดแหละ เดี๋ยวพอใจก็ใช้ซ่อมเหมือนกัน กินไหม ไปขึ้นรถไป อยู่ในรถไป ไป ไม่เคยโดนแม่ขัง ก็พอใจเคยโดนแล้วใช่ไหม
หนูเคยโดนทุกวัน ตอนร้องไห้ มันจะมีบางทีถ้าแม่ใจเย็นๆแม่ก็จะให้นั่งหันหลังไป ผนัง
จะมาโกรธอะไร แค่พอใจใช้ตะเกียบ มาบังคับให้พอใจเอาตะเกียบออก บ้า อะไร ถ้าไม่กินก็หนี
ได้ยินใช่ไหมนี่คะหมู ใช้ตะเกียบเป็นแหละ
ไม่ชอบ เป็นบ้า
อืม เมื่อกี้หนูกินหมูอยู่ในก๋วยจั๊บ
ประสาท เอาไม่กินมาไม่กินมา
เห็นว่าหนูชอบซดน้ำซุปเลยคือ
เขารู้ไงเขาโตแล้วเขารู้เรื่องแล้ว แต่ก่อนก็โดนเขาเข้าห้องเงียบเหมือนกันแหละพอใจนั้น
แต่ก่อนเป็นห้องแต่งตัวหนู
ไม่มันไปมันไปใช้มันไปเล่นบทแม่เหมือนกัน ให้ไปพูดกับน้องดีๆมันไปเล่นบทแม่ จะลงไม่ลงเห็นปะ
ก็เหมือนพี่เนอร์เนี่ยหนูเคยแกล้งพี่เนอร์พี่เนอร์ก็เอาเสียงแมทธิ เออ ไม่ก็วันที่หนูทะเลาะกับน้องที่น้องร้องไห้อยู่ในห้องพักครูอ่ะ หนูก็ทำเสียง เหมือนแม่
ไม่ต้องทำ หนูควรเป็น safe zone ให้น้อง
เย้ กินจะหมดแล้วเนี่ย
ไปกินไอติมไหมกินเสร็จไปกินไอติมไหมอืมกินไม่เยอะ
ไปเล่นกินแค่หมูนะ
เอาทีเนาะ
เมื่อกี้น้องกำลังจะ
กี่ถุงสองถุงบอก
ฮะ
สองถุงเหรอ
อุ้ยสักคอแล้วสักคอแล้วสักคออันนี้นั่นนี่นั่นนี่เสาบังอยู่น่ะ
อืม
นั่นนั่นนั่นไงวิ่งมาแล้วน่ะแม่แม่
เห็นไหม
นั่นไงไปแล้ว
เออ
แวะ ซดให้ฟังอีกคำหนึ่ง ซดให้ฟังอีกคำหนึ่ง ใส่ไหมไหม ฟังนะ ใส่น้ำตาลไหม
แม่ใส่ให้แล้ว
อ๋อ กินเสร็จก็จะไปกินไอติม ฟังนะ อืม
โอ้ยกินจะหมดแล้วอร่อยไหม
อืม
อืม อะไร อย่าเอาไปเช็ดสิ
ไม่ได้เอาไปเช็ดหนูหนูให้คนฟังเสียงว่าหนูกิน ก็เหมือนในคลิปเขาทำไง
อืม เดี๋ยวพาไปกินไอติม ไปดูรองเท้านักเรียนด้วยมีรองเท้านักเรียนขายหรือยัง แต่นู่นแหละเกือบเปิดเทอมนู่นแหละแม่ได้พาไปซื้อ
อีกตั้งนานอ่ะ
เอาไปก็ลูกเล่น เดี๋ยวลูกก็เล่น
<laughs>
ใช่ไหม
แล้วก็เอากล่องไปเล่น เอ พี พี ก็กัด ดูนี่นะ
วันนี้พาทำขนมเค้กทำไหม อืมอยากกินเค้กแม่ทำไหม
มา
เอาแบบวิปปิ้งครีมสตรอเบอรี่ป่ะ
หนูอยาก หนูอยากมีสติกเกอร์เป็นรูปหน้าหนูกับน้อง
ใส่ไหมใส่รสเหรอ
ก็ติดแบบติดเป็นวันเด็กติดมอบ หรือในไลน์ก็ได้นะ
อืมอืม
เอาไปส่งให้คนอื่นดูได้ ห้าสิบบาทใครจะซื้อห้าสิบบาท แล้ว แล้วก็เขียนว่า PORJAI PAILIN เหมือนเขา เขาเอาสติกเกอร์รูปหน้าของลูกอะชื่อลูกเขาชื่อว่าองกี้ ก็พิมพ์ชื่อ PORJAI PAILIN อืม อืม อืมอืมอืม
กินดีๆกินดี
อืม เอา กระเทียมนี่
เอากระเป๋าแบบนี้ไหม
เอาหนูอยากเอาลูกไมเมโลดี้
โอเค
หนูเอาลูกคุโรมิ
โอเค
ใส่ไปทัศนศึกษาเหรอ
ไม่ใส่ไปโรงเรียนเพราะว่าเปิดเทอมมาพอใจแต่ยังไม่ได้บัตรสแกนไง พอใจต้องพกเงินไปแม่ก็ต้องให้ไปวันละยี่สิบบาท
เอาเหรอเขาเขายังไม่ได้ให้บัตรสแกนเหรอ
ใช่
ทำไมพี่ปอเขายังใช้เลย
ก็ต้องเปิดเทอมก่อนคุณครูถึงจะพาไปถ่ายบัตร เข้าใจยังอืม
ใส่ไปโรงเรียนตอนไปซัมเมอร์
อืม
อ่ะแม่ให้หนูไปเรียนซัมเมอร์แล้วเหรอ
ไม่ใช่ตอนเปิดเทอมนู่น
อ๋อ ค่อยเอากระเป๋าโรงเรียน
อืม โอ้ยกินดีๆลูกกินดีๆ กินเยอะๆไพลินรีบกิน
พอเปิดเทอมจริงๆมาเรียนหนังสือแบบเรียนไปเลย ได้จะได้ใส่กระเป๋านักเรียน
ทำดี
ได้ยินไหม หนูอยากใส่ไม้เหรอลูก เอาไม่ลาใส่ไม้แล้วจะได้
ๆใส่ไหมเอาไปอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวแม่ยกเค้กให้ขยับให้น้องนั่งด้วย
ฮะ โอเค <laughs> มาแล้วอาลุงตุงนางอาลุงตุงเกง มันบังกล้องเมื่อกี้
เดี๋ยวใส่ไม้ให้นู่นแหละ
<laughs> กินน้ำ
นะ
มีน้ำแข็งใสด้วย
มากินกันเลยจ้ะ
กินโชว์เพื่อนๆสิ อืม อืม ไม่ได้เหรอ ไหนซดโชว์หน่อย
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
ซดแบบปรืด ให้ดูหน่อย
กินดีๆกินดี
ออเล่ออเล่ฟุช
เออ คิวมี
พี่จะหมดแล้ว
มาม่าหนูไม่เอาอันนี้อ่ะ
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละกินเส้นไปก่อน
เอาให้พอใจ
พอใจก็ไม่กินเอาไว้นั่นแหละ
พอใจเอาอยู่
เออเอาไว้ก่อนก็ได้อ่ะอ่ะกินเลยเร็ว
มันไม่จริง เมื่อกี้หนูไม่ได้กินเลยนะไส้กรอก แซ่บไหม แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
นี่หมูชิ้นเล็กๆ
อ้าวจะกระเด็นใจ <laughs> หนูก็มีเดี๋ยวนะหาก่อน
ไม่เอาไม่ทำจ๊อบแจ๊บลูกกินดี
นี่อันเล็กสุด
หืม
เล็กสุดนิ่มมาก
ๆกินดี
ขอเส้นหน่อย
โอเค
อ้าว
เอาไปหมดเลย
ๆไม่ได้
แบ่งกัน
อ๋อ นี่หนูทำแบบนี้เส้นน่ะ อ่ะ ไว้นี่ <laughs> จิ้มเลย
อร่อยมากเลย
จุด
จุดจุดจุด น่ะ
อืม
กินหมู
อืม
อืม
ผักหมดเลย
ไม่เป็นไร ฝั่งนะ
เช็ดเลย มันมีสองแผ่น จิ้มจับจิ จับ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 
เด็ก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  เด้ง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 
ให้ทอดไปดูนะเด้ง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 
เด้งเด้งเด้ง อร่อย มาก
อร่อย
กินเร็วๆค่ะไพลินทำอะไร แกะถั่ว
น้องจะกินแต่เปลือกมัน
เอารีบกินเร็ว
นี่ กินผักโชว์ นี่
เขาจะดูหนู
ถ้าเพลงได้
ๆไพลินเข้ากล้องหรือเปล่าไพลินอยู่ในกล้องด้วยไหมเนี่ย
ไม่ ถ้าเพลงได้ดูคลิปนี้เพลงก็ต้องกินผักตาม
ใช่ไหม
หนูก็กินผักคุณนี่
ถ้าเพลงไม่กินผักเพลงจะผอมถ้าเพลงไม่แข็งแรง ผัก
ดูนะ
อ่าแตงกวากินกับบะหมี่
ถั่วฝักยาว
อ๋อ
เนี่ยข้างในจมูกหนูมัน มัน มันลื่นมาก
อืมอืม มันลื่นเนี่ยมีแต่ขี้มูกคนงอแง
อร่อยมาก
อ่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
มันจะหลุดมือพังนะคะคุณ
<laughs>
ยูมี ยูมี ยู
เอารีบกิน
อร่อยมากค่ะ ใครอยากกินมากินค่ะ
คอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ป้าป้าโลป้าวี วี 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 วี
นี่อ่านเดี๋ยวป้อนผักนะ อืม หาเล่มคิมินาโตนิโกนินะอิชิมะมากิโต คิมินาโตะ
เอากินเร็ว
คิมินาโตะตายแล้ว
ชิโก้ดูดูกว่าจับ
ไอ้คิมินาโตะหายไปแล้ว คิมินาโกะโดนกินแล้ว
รอดูนะ
อืม
เออ ยูมี แม่ดูนะหนูจะกัดอันนี้ให้ดู
อ่ากินผักนะคะ
รอดูนะคะ
นี่จ้า ผักสดๆ หวานๆ
พอใจหนูมีกะปิออกมา <coughs> พอใจดูตรงนี้มันไม่อ้วนเลย โอเค คอมเมนต์ใครเลยฉัน
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
อืม
นั่นคือเสียงตดผมเอง
พอใจนะหนูสีเหลืองแค่หนูส่องดู มาดูเร็ว
รีบกินลูกรีบกิน
น้ำหนู
หนูหมดแล้ว แม่หนูหมดแล้ว
เก่งมากเดี๋ยวของน้องก็หมด
อ่ะหนูให้พอใจ
หนูอยากหนูอยากกินน้ำแข็งใส
จะกินไอติมหรือจะกินน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
ไม่จะกินไอติมหรอ เพราะแม่ว่าแม่จะไปซื้อของในโลตัสอยู่ ว่าจะไปกินไอ้นั่นน่ะที่เสืออันไหนที่มันเป็นเมลอนน่ะ
แม่ แม่
เมลอนเหรอ
เอามาหนูอยากกินอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปกินวันหน้าไปกินไอติมก่อน
เออ งั้นกินไอติมมี่ซุย
กินยัง อ่ะซดน้ำซุปก่อนซดน้ำซุป
ชนะชุบ
เอาอันนี้ออก
ไม่ต้องดึงออกไม่ต้องดึงออกรีบซดเลยมันได้ยินอยู่มันไอ้ซดให้แม่ฟังก่อน
โอเค
อืม
หมุนนะ
อืมอืมอืม
ไม่ฟังเลย
ได้ยินไหม
ได้ยิน
อ่ะบอกเพื่อนเพื่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
อ่ะคุย